ก่อนมาตำรวจอารักขาเลยลาแบก ของ
มาแอบถ่ายแล้วกันอยู่แล้ว เจ๊จูนก็ถามเองอย่างนี้นะ หนูรออะไรเนี่ย หนูรอของขึ้นแล้วบอกกระเป๋าจ้า
ป้าไปขายแล้วเหรอ
อืมบา
เดี๋ยวหลีกทางให้เขาก่อน
ไปเลย ไปเลยไปเลย
หลบก่อนเด้อ เออหลบเลย หลบเลย
ก็ขอได้เชิญนะคุณโยมจ๋า มาเป็นเจ้าภาพสร้างองค์พระสักหนึ่งองค์100 บาทจะผ่านสร้างองค์พระพุทธรูป การสร้างองค์พระ เหมือนกับเป็นการได้บวชลูกบวชหลานทุกคน บวชอานิสงส์80อานิสงส์เจ้าค่ะ
นี่ของจิ๋ว
เจดีย์กลางเขา เพียงแค่ทำมาจากหอยพันปีเดียว แค่ได้สมเด็จ เพราะในตัวหอยก็จะดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้าในเบี้ย
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ
เตรียมเอาของลงแล้วใช่ไหมเนี่ย
หาบจ้ารับจ้างจ้ะ
อ๋อรับจ้างเนาะเหนื่อยนะ ครับผม โอ้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมไผ่บุรีรัมย์นะครับกำลังบันทึก เจ้าหน้าที่บนเขานะครับทุกปีทุกปีเขาจะมีพวกแบกหามนะครับรับจ้าง นะครับวันนี้ผม รับคำสั่งจากตีเพชรโปรดักชั่นนะครับเจ้านายผมเองนะครับให้มาดักถ่ายว่า คนแบกหามเนี่ยวันๆเนี่ยเขาได้กี่เที่ยวแล้วเขาเหนื่อยไหม แล้วปีนี้ หลวงปู่เขียนนะครับมรณภาพแต่รู้สึกว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับที่ผมถามมายังเป็นห่วงยังคิดถึงท่านอยู่คิดถึงปู่อยู่นะครับ แต่พนักงานทุกท่านนะครับบอกถึงปู่ไม่อยู่เขาก็จะสานต่อเขาจะสู้สู้เพื่อลูกเพื่อเมียแล้วก็เพื่อปู่นะครับถามว่าปู่นิสัยเป็นไงใจดีไหมบอกปู่มีแต่ให้ทุกคนนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหาไม่เลือกหน้าคนไหนก็ได้มาจากจังหวัดอะไรประเทศไหนปู่ก็ให้ตลอดนะครับ นั้นแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูรายการนี้นะครับ ก็ ทุกปีนะครับ เดือน3 1ค่ำนะครับ ก็มาที่เขาคิชฌกูฏนะครับ60 วันนะครับ เดี๋ยวจะปิดวันที่ 11 นี้แล้วครับ 11 เมษายนนี้ คนที่มาเที่ยวขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่แล้วก็เจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ
เข้ามารับวัตถุมงคลด้วยนะคุณโยมนะ อาตมาได้มอบวัตถุมงคลให้ มัดต่อๆกันนะแม่จ๋า เหลืองเขียวแดงเนี่ยต่อกันเป็นยาวเหมือนหางว่าวนะแม่เนาะ มัดโอบเลยเจ้าค่ะ
รายการทีวี ใช่ไหมพี่ ไทยทีวี4ช่องโว
เข้ามารับวัตถุมงคลคุณโยมที่ใส่เสื้อสีชมพู กับเสื้อสีแดง